I miss all hate on her. I miss all hate on her. Miss all hate on her. Yeah, I miss.
เฮ้ยสวัสดีพ่อหนุ่มที่น่ารักทุกคนก่อนจะไปดูคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะฮะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนั่นเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผมเมื่อผมลงคลิปมานะเนาะนะก็ใครที่ทำแล้วนี่ครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเนาะโอเคก็ไปรับชมคลิปได้เลย
โอเคนะครับผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะก็ วันนี้นะครับผมจะมาแจกสคริปต์นะฮะก็ ผมอาจจะพูดเออแบบยังไงพูดไม่ค่อยเออรู้เรื่องหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกผมเจ็บคอนะ ไม่รู้เป็นไรนะครับเหมือนจะเป็นแบบลงคอเนาะก็ เออวันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์นะฮะ มันเป็นสคริปต์ออโต้ฟาร์มนะครับอัปเดตนะครับเป็นภาษาไทยนะครับซึ่งมันก็ฟาร์มเกาะใหม่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมปิดเสียงเกมว่า <laughs> ลืมไปดีว่า นะมันมันก็ฟาร์มเกาะใหม่ได้นะครับมันเป็นค่ายอะไรอ่ะ คือผมไม่รู้จักชื่อค่ายเขาเนาะแต่ว่าผมเห็นโลโก้ โลโก้ของเอ่อค่ายนี้ผมก็รู้เลยนะครับผมจำได้ว่าผมมี Discord อยู่เนาะก็ถ้ามี Discord เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะถ้าผมไม่มี Discord ผมก็ จะไม่เอ่อให้ Discord นะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมมีหรือเปล่าแต่ว่าผมจำได้ว่าผมมี Discord เอ่อ Discord เก่าเนาะของผู้พัฒนาค่ายนี้เนาะ ซึ่ง Discord ใหม่ก็ผมผมก็เข้าแหละหรือเปล่านะ โอเคนะครับผม ก่อนจะไปดูคลิปนะฮะก็ก่อนจะไปดูรีวิวสคริปต์นะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะเนาะโอเค มานะครับก็ใครที่กดเลยก็ขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสคริปต์เลยนะฮะอันนี้หรือเปล่า กดวางไว้ ปึ๊บ มันเป็นภาษาไทยนะครับผมนี่ ดีนะฮะภาษาไทย แค่หนึ่งนาทีเองเหรอ <laughs> โอเคนะ เอ่อเดี๋ยวผมจะมาลองฟังก์ชันออโต้ฟาร์มก่อนนะครับฟาร์มเวลนะฮะ ซึ่งฟาร์มเวลนี้ เรากดติ๊กถูกไปเลย มันก็มีเอ่อ auto ฮาคิ วี สอง ฮาคิ วี สอง คือยังไงอะ auto ฮาคิ วี สอง เดี๋ยวผมกดออโต้ฟาร์มไปนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องอาวุธนะฮะที่เราจะออโต้ฟาร์มนะฮะ มีออโต้ฟาร์มกระดูกมีออโต้ฟาร์มสุ่มกระดูกด้วยนะฮะ เฮ้ยได้เหรออันนี้จะเป็นอาวุธของเรานะ ผมจะเป็นเอ่อดาบยูรุแล้วกันนะครับเพราะว่า ยูรุมันเอ่อยังไงอะ มันตีเร็วนะฮะมันฟาร์มไวมาก auto ฮาคิ วี สอง คือยังไงวะคนดู เปิดฮาคิเหรอ ไม่น่าใช่นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าตัวนี้ดีหรือเปล่า ฟาร์มเกาะใหม่ได้แล้วนะฮะ <coughs> ดูมาลา quest โอเค ก็เหมือนจะเป็นของโฮโฮฮับหรือเปล่า คล้ายๆโฮโฮฮับนะครับ แต่ผมแนะนำให้ใช้ดาบอยู่รู้เนาะ เพราะว่ามันตีไวมาก ดูดิ โอเค ก็ถือว่าได้นะครับ ฟังก์ชันออโต้ฟาร์มนะครับ เป็นภาษาไทยด้วยเนาะ ก็ ลองนำไปเล่นดูนะฮะทุกคน ก็ไวอยู่นะ มันมีออโต้ฟาร์มกระดูกด้วยนะครับ auto ไปโลกสาม auto ไปโลกสองนะครับ แล้วก็ auto ตี อะไรเนี่ย เดี๋ยวมันรอมอนเกิดนะครับผมมอนเกิดแล้วก็ค่อยไปตีหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูสักพักนะฮะ ยังไง อ๋อจริงด้วยนะครับ เหมือนจะรอมอนเกิดนะ ตีไวเกินนะครับ มอนเกิดไม่ทันเนาะ แปดตัวนะครับผม ก็หยุดออโต้ฟาร์มไว้เลย นะครับ หยุดไว้ก่อนนะครับ โอเค อันนี้คือออโต้ฟาร์มอะไรเนาะ กดไปก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็อันนี้ auto ตี auto ตีแบบนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวผมไว้ดีกว่า bug ด้วยนะครับ เหมือนจะ bug นะ โอเค หาย bug ละ auto ไปโลกสอง auto ไปโลกสามนะ ซึ่งตอนนี้ผม auto ฟาร์ม กระดูกใช่ไหม ผมอ่านผิดหรือเปล่า auto อะไรเนี่ย auto กระโดดเหรอ ค้าง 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 ลอยได้คนดู โอเค ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะฮะ อย่างต่อไป auto สุ่ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อืม อันนี้เนี่ย เปิดไปมั่วๆนะฮะคนดู จุด summon กดไปแล้วกัน เหมือน warp ไวเหมือนกันนะ ดูดิ จะโดนเตะไหมเนี่ย warp ไวขนาดเนี้ย <coughs> มันจะโดนนะฮะ ไวมาก ไปเกาะเต่า ก็มันมีหลายฟังก์ชันนะ นี่ ฟังก์ชัน up skill อื่นๆก็มีนะครับผม นี่รับ รถมา <laughs> เสียงดัง อะไรอ่ะ มันวับไปวับมานะ อะไรของเขาวะเนี่ย อ๋อ โอเค คนดู ก็คือ มันเป็นอันนี้นะครับ auto จุดคบเพลิงนะครับ ก็คือมันเวลาที่แบบเราตีเอ็มมะนะครับ สำหรับคนที่ได้เพลิงเนาะ ก็ไม่ต้องวิ่งนะครับ เพราะว่าเราเปิดตัวนี้แล้วมันก็สามารถมาจุดเพลิงเนาะ เพื่อเปิดประตูตีเอ่อ ตัวอะไรอะ เอ็มมะบ้าหรือโอเด้ง ผมจะไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ก็อันนี้ก็ดีนะครับผม นี่ เนี่ยเห็นไหม มันจะพามาตรงไอ้ไฟนะครับ ที่เราต้องเอาไฟมาใส่เนาะ เพื่อผ่านเงื่อนไขนะ หลังจากที่เสกบอสแอดมินแล้วเราก็ไปตรงใต้น้ำตกนะฮะ ที่เกาะเอ่อ ที่เกาะสตรีเนาะ โอเค คือไอเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวผมจะรอทำดูเนาะ โอเค อย่างต่อไปนะครับผม auto เคียว คืออะไร เคียวปะหรือกูอ่านผิดปะ auto ฮาคิ วี สอง เหมือนจะทำ เอ่อฮาคิ วี สอง อัตโนมัติอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ พูดไปด้วยกินน้ำไปด้วย สุดยอดมาก auto เคียวเนี่ย ตัว bug <laughs> ตัว bug นะครับ auto ฮาคิ วี สอง ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ บอกว่าอะไรนะ auto ทำฮาคิ
นำศัตรูตัวอาเตโม
อ๋อ auto ทำฮาคินะครับผม ฮาคิสังเกตนะ ประมาณนี้ หรือเปล่า กูพูดผิดหรือเปล่าวะ
ตัวอะไรได้มอง
อือฮึ
ตัวอาเตโม
โดราเอมอน เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะไปเกาะไหนเนาะ เกาะเริ่มต้นเลยเหรอ เหมือนจะมี auto ทำนู่นทำนี่เยอะมากนะ ออโต้ฟาร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มอนมันยังไม่เกิดเนาะ โอเคฟังก์ชันต่อไปจะเป็น อัพหมัด อัพเลือด อัพดาบ อัพผลเนาะ อัพปืนนะครับ อัพผลปีศาจเนาะ ก็มีอันนี้ด้วยนะครับ มียังไงอะ มีวาร์ปหาเพื่อนด้วยนะครับผมเนาะ ก็นี่นะครับก็มีเยอะนะครับผมก็ ไปรีวิวเล่นเอาละกันว่าไปหาเจ้าทะเลก็มีนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยซื้ออะไรอะซื้อฮาคิ ซื้ออะไรอ่ะซื้อเยอะแยะไปหมดนะครับผม ซื้อขาวดำ วี สอง ซื้อคาราเต้ วี สอง ซื้อมันสายฟ้า วี สอง นะครับ เยอะนะครับผมดู สุ่ม สุ่มกระดูก ลองกดไป ผิดหรือเปล่าอ่ะ มันยังจะใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นออโต้เลยอะ ลงด่านหรือเปล่านะฮะ ก็ เยอะแยะนะครับโอเคทุกคนก็คลิปนี้ คงจะใกล้จะถึงสิบนาทีแล้วนะครับผม ก็สคริปต์นี้ก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับผมก็ไปเล่นดูนะครับก็ฟาร์มก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม เนาะแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยเนาะ แล้วก็มี auto อะไรอะ auto จุดพบเพลิงนะครับ สำหรับดาบเอ็มมะหรือเปล่าเนี่ยครับผมหรือดาบโอโอเด้งหรือเปล่า ถ้า <laughs> ผมจำผิดก็ขอโทษด้วยนะฮะโอเคคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับส่วนสคริปต์นะฮะก็อยู่ในด้านล่างคลิปเนาะก็เข้าไปเอาใน Discord ก็ได้นะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ